สาวสวยของเรานั่นเอง
ขึ้นขานะคะ คุณมีคะแนนน้อยที่สุด
สวยสุดลงแรกเลย
เชิญ standby ก่อนไม่แน่อาจจะมีแบบ
standby ก่อนนะคะ
ไม่แน่อาจจะมีแบบทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ได้ได้กลับเข้าบ้านเดี๋ยวก่อนอาจจะได้กลับเข้าบ้านนะคะ
เออนะอาจจะได้กลับเข้าบ้านสักครู่เดียว
เราเรา เอาล่ะ เราจะสั่งต่อเลยนะคะ
เอาไงดีคะกระทำหลังหำหังหลังหางหลังหัน
ชูออนไลน์ ชูออนไลน์ยกมือซ้ายค่ะ
ซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังนะ
อ่าตัวเล็กลูก ตัวเล็กลูกมือขวา ตัวเล็กโดนบทออกแล้วนะลูกเอาบทออกเลยค่ะ
ตัวเล็กกลับบ้านแป๊บนึง
เอาสั่งต่อเลย
ค่ะเอ๊ะเมื่อกี้ยกมือซ้ายอยู่เนาะชูออนไลน์ยกมือขวาค่ะ
ถูก อุ้ยทำไม
โอ้ยคุณพี่ทำถูกนะเนี่ย
เออ
เอ๊ะเราบอกว่ายกมือซ้ายอยู่ยังไม่ได้บอกให้เอาลงนะ
ไม่ได้ใจเล่น คุณพี่คะคุณพี่ยกสองมือเราให้คุณพี่บทออกค่ะ
ใช่ก็คือยกมือซ้ายอยู่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่โอ้ใจดีด้วยเอาใหม่เอาใหม่ได้เอาล่ะ
เอาลงก่อนเอาลงก่อนโอเคทั้งหมดเลย
พร้อมนะเดี๋ยวเราเร็วเลยนะเราเร็วเลยนะ
ยกมือขวาค่ะ
ชัวร์ลายยกขาขวาเอออ่ะอ่ะมือซ้ายด้วยขาด้วยเอาขาลงค่ะอาจารย์แน่แน่แน่เอาแกว่งแกว่งแกว่งไม่ได้เอาลงนะแค่แกว่งเล่น
ชิวๆเบาๆ
ชัวร์ลายหันหน้ากลับค่ะหันหน้ากลับค่ะ
อ๋อไม่ได้ยินชัดเจนนิดนึงหันหน้ากลับ
พี่เองยังไม่เอาขาลงนะยังไม่เอาขาลงนะเออเอาคลิปเกี่ยวไว้อนุโลมอนุโลมสั่งต่อเลยค่ะ
ทัวร์อะไรหุบปากค่ะ
โอเคโอเคทัวร์ไลน์ขาลงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเอาขาลงค่ะ
สั่งสั่งโอเคโอเค
เดี๋ยวสั่งให้ว่าอะไรเอาขาลงค่ะ
โอเคค่ะ
สั่งเองเลยอ่ะ
เอาล่ะ
เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากเราเราเรากลับดีกว่า
สั่งต่อ สั่งต่อนะคะทัวร์ไลน์ยักคิวค่ะอ่า
อ่าเก๋ๆนะพี่จอย
ยัก โอเคต่อไปยิ้มค่ะ
ยังค่ะ
อะไรอ่ะเห็นฟันด้วยเมื่อกี้เอาหน้าปกติ
ต้องบอกว่าห้ามเห็นฟันนะพี่จอย
โอเคโอเคเราผิดเองโอเคโอเคค่ะจับหูค่ะจับไหล่ค่ะชัวร์อะไรจับขาค่ะ
เหนื่อยมีพูดด้วยนะกูลืมหรือเปล่า
มี react ด้วยค่ะ
ต้องพูดด้วยนะเดี๋ยวสมาธิหลุด
จับค่ะ อ่ะทัวร์อะไรกระโดดค่ะ กระโดดไม่ขึ้น เกมนี้เราคัดออก